สวัสดีครับทุกคนเรามาเจอกับครูวิทย์นะครับ ครูจะพาพวกเราฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษนำเอาคำศัพท์ง่ายๆ ที่พวกเรารู้จักคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว มาสร้างเป็นคำพูดให้ยาวขึ้น พาพวกเราฝึกให้ได้เยอะที่สุดทุกๆวัน เพื่อสร้างทักษะ และก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของไวยากรณ์ ไม่ต้องกลัวเรื่องของความถูกผิด เพราะภาษาจริงๆแล้วเราใช้เพื่อการสื่อสาร ต้องมีจุดเริ่มก่อน ต้องพลาดบ้าง รอให้เก่งขึ้น ค่อยไปปรับ ค่อยไปทำให้ภาษาของเราสูงขึ้น ขนาดในภาษาไทยเราหลายๆจังหวะ พวกเราก็ยังพูดผิดหลักไวยากรณ์เลย เพราะฉะนั้นการวัดผลของภาษาจริงๆแล้ว ไม่ได้วัดที่ความถูกผิด ไม่ได้วัดที่การให้คะแนนนะครับ แต่วัดด้วยความสามารถในการที่จะทำให้คู่สนทนาฝั่งตรงข้ามเราเข้าใจ ฝึกโดยการเรียงเอาคำศัพท์นั้นมาต่อเรียงกันจากหน้าไปหลัง จุดที่เรียงสลับกันนะครับ คือจุดของการขยายคำนาม และการวางคำถามไว้ที่ด้านหน้าคำพูดก่อน ฝึกไปพร้อมกับครูเยอะๆ แล้วก็พอมีเวลาก็นึกคิดเอาคำศัพท์ที่นักเรียนนะรู้จักแล้วก็ใช้ที่หน้างาน มาสร้างเป็นประโยคคล้ายๆกับที่ครูพาฝึกนะครับ พอฝึกบ่อยๆ skill เราก็จะเกิดขึ้น ตอนนี้ไปฝึกพร้อมกันกับครู แล้วท้ายบทครูก็จะมีเรื่องของหลัก เรื่องของเกร็ดไวยากรณ์ เรื่องของเกร็ดของคำศัพท์มาบอกพวกเราเหมือนเดิม ฉันต้องการที่จะคุยอย่างเปิดอก I want to talk openly. ฉันต้องการที่จะจับตาดูหล่อน I want to watch her. ฉันต้องการที่จะช่วยเหลือพวกเขา I want to help them. ฉันต้องการที่จะชะลอมันก่อน I want to delay it first. ฉันต้องการที่จะดูแลพวกเขา I want to take care of them. ฉันต้องการที่จะได้ยินจากคุณ I want to hear from you. ฉันต้องการที่จะปักหลักปักฐานที่พัทยา I want to settle in Pattaya. ฉันต้องการที่จะฝึกฝนพวกเขา I want to train them. ฉันต้องการที่จะเฝ้าดูพวกเขา I want to monitor them.
ฉันต้องการที่จะมองโลกในแง่ดี I want to be optimistic. ฉันต้องการที่จะรู้ความจริง I want to know the truth. ฉันต้องการที่จะเร่งมัน I want to speed it up. ฉันต้องการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจ I want to start a business. ฉันต้องการที่จะเริ่มต้นอีกครั้ง I want to start again. ฉันต้องการที่จะเรียนรู้จากคุณ I want to learn from you. ฉันต้องการที่จะลองมันก่อน I want to try it first. ฉันต้องการที่จะศึกษามันก่อน I want to study it first. ฉันต้องการที่จะสนับสนุนคุณ I want to support you. ฉันต้องการที่จะหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาด I want to avoid a mistake. ฉันต้องการที่จะให้ทุนโครงการนี้ I want to fund this project. คำศัพท์สำคัญสำหรับบทนี้นะครับ เมื่อกี้มันจะมีเรื่องของคำศัพท์คำว่า อยากที่จะมองโลกในแง่ดี ซึ่งก็คือคำว่า optimistic เป็นคำ adjective คุณศัพท์ไม่ใช่กริยานะครับ ครูก็เลยต้องมี verb to be ก็คือ he is มาวางไว้ที่ด้านหน้าคำนี้ ทีนี้ครูก็เลยขอนำเสนอคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะครับ คล้ายๆกับคำนี้ มองโลกในแง่ดีเราบอกว่า optimistic อีกอย่างหนึ่งถ้าใครยังคิดคำศัพท์คำนี้ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นเนี่ยคำว่า positive บวกนั่นเอง อย่าง she is very positive ข้อนี้ก็คือ หล่อนเป็นคนที่คิดบวกนะครับ หล่อนเป็นคนที่มองอะไรในเชิงบวก He is very negative. Negative แปลว่าลบ ประโยคนี้ก็แปลว่า เขาน่ะเป็นคนคิดลบ เขาเป็นคนลบนะ ข้อ 4 They are still pessimistic. Pessimistic คำนี้ตรงกันข้ามกับคำว่า optimistic. Optimistic แง่ดี pessimistic ก็แปลว่า มองโลกในแง่ร้าย They are still pessimistic. พวกเขายังคงมองโลกในแง่ร้าย เหมือนเดิมนะครับ Negative, positive, optimistic, pessimistic เป็น adjective ไม่ใช่กริยานะครับ เพราะฉะนั้นครูก็เลยมี verb to be is, am, are, was, were เนี่ยมาวางไว้ที่ด้านหน้า คำต่อไปนะครับนักเรียนคำว่าดูแลเมื่อกี้เนี่ยเราใช้คำว่า take care of เนี่ยดูแลนะครับ ดูแลถ้าเราจบด้วยคำว่าดูแลแล้วก็พูดคำว่า take care ได้เลย แต่เมื่อไรก็ตามนะครับ หากเรามีคำนามมาต่อทางด้านท้ายว่าดูแลใคร เขาจะมีคำเชื่อมสั้นก็คือคำคุณศัพท์คำบอกตำแหน่งตัวนี้ ขอโทษทีนะครับคำ preposition คำบอกตำแหน่งตัวนี้เนี่ยมาวางไว้ที่ด้านหน้า in, on, at, of, for พวกนี้ตามด้วยคำสั้นๆนะครับ คือคำนาม อย่างมันจะมีคำศัพท์คำหนึ่งคำว่า เพราะว่าคำว่าเนื่องจาก because of จะชอบออกข้อสอบเยอะมาก แล้วหลัง because of เนี่ยต้องเป็นคำนามสั้นๆนะครับ ไม่ใช่ประโยค อีกคำหนึ่งคำว่า due to เนื่องจากหลัง to นะครับ ก็เป็นคำนามสั้นๆเหมือนกัน อย่าลืมนะครับ in, on, at, of, for ก็คือ preposition พวกนี้สั้นๆ ตามด้วยคำนามนะครับ He will take care of us. เขาจะดูแลพวกเรา เนี่ยข้อสอบอย่าลืมตกคำว่า of นะครับ ห้ามลืมนะคำนี้ อีกคำหนึ่งคำว่าดูแลก็คือคำว่า look after. We will look after the kids. พวกเราจะดูแลเด็กๆ คำศัพท์คำนี้ คุณครูจะออกข้อสอบเหมือนกันให้พวกเรานะครับ ก็คือคุณครูจะบอก เฮ้ย look เนี่ยมันควรที่จะตามด้วยอะไรนะครับ มันก็จะมี look at look after look before เต็มไปหมดจำง่ายๆนะครับ มองตามคำว่ามองตามก็คือเราห่วงใยนั่นเองนะครับ เวลาที่ลูกๆเราไปที่โรงเรียนเราส่งลูกๆแล้ว เราก็มองตามนะครับ ลูกๆไปนั่นก็คือเราห่วงเขาเราอยากที่จะดูแลเขานั่นเอง เพราะฉะนั้น look after ให้ความหมายว่า take care นั่นเอง เจอกันใน EP ถัดไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe เพื่อพี่พวกเราจะได้มาฝึกพูดด้วยกันครับ บ๊ายบายครับ